ไม่เห็น ไม่เห็นว่ะ รีแล้วเนี่ยรีรัวๆเลยเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว เห็น แล้ว เนี่ยเข้าไปดูแล้ว ได้ยินได้ยินได้ยิน เบาเบาโคตรเลย
ฮัลโหลได้ยินเปล่าเสียงใน สตรีม อ่ะ
เอ้ยมีคนมา มีคนขอเล่นด้วยด้วย
ไหนวะ
ทำไมเสียงกูดีเลยจังวะ
อ๋อเพื่อนกู มันก็ดีเลยอย่างนี้แหละ สตรีม อ่ะ เฮ้ยแม่งแม่งมีแต่คนที่เรียกกู เอเชโด เดี๋ยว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  ฮ่าว แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลไอ้บักโปด
ได้ยิน
โอ้
ได้ยิน
ลายเต็มเลย มึงได้ยินเสียงกูใน สตรีม ใช่ไหมไอ้โปด
ได้ยิน
ชัดไหมชัดได้ยินเสียงมึงใน สตรีม ด้วยไหม
ได้ยินได้ยินชัด
สวย ใน สตรีม นะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ได้ยิน
แป๊บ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  เช่เช่ เล่นแบบอะไรกันดีวะ
ไม่รู้อะ
แบบอะไรกันดีแบบอะไรกันดี เล่นเล่นเล่นแบบยิงปืนมาแบบยิงปืนนะ จอยมา
ที่จริง ยายโทรหาตา
ก็ได้
ยายปิดเขียงปิดตัวแดงมาตันอ่ะมันแบบปิดเลยเนี่ย
ปิดแล้วนี่
มันดังแฉะแฉะแฉะอยู่หรอ
เอายังไม่ได้ปิด
อืม
จอยมาเลยนะไอ้โปรดเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าเกมก่อน ฮัลโหลมึงจอยเดี๋ยวกูเข้าเฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต จอยยังจอยยังเข้ามายังไอ้บักโปรด
ยังอ่ะ
เข้าดิกูเข้าเกมแล้วเนี่ยแม่งยิงแม่งยิงกันแล้วเนี่ย
อ๋อ เออมาแล้ว กำลังจอยใจเย็น
แป๊บหนึ่งรอโหลดแป๊บหนึ่ง เน็ตกาก เฮ้ยทำไมนานจังวะเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อนี่ไงมาแล้ว เดี๋ยวกูเข้าเกมแป๊บ กูไม่ได้เล่น Roblox นานแล้ว มันอยู่สีอะไรวะไอ้โปรด ไอ้โปรดมันอยู่สีอะไรไอ้โปรด อุ้ยเชี่ยปีนหลังคาไม่ได้
มึงอยู่สีส้มเหรอ
เออใช่ มันอยู่สีอะไรอ่ะ
ยังยังไม่ได้เข้า สีฟ้า
โอ้ยยิงวืดยิงวืดไอ้สัตว์เอ้ยตายหาจนได้
ฟ้า โหลไอ้สัตว์สีฟ้า
เวน เวนกรรม
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนกูหรือว่าใครวะนั่นอ่ะเขาเพื่อน โอ้นี่มึงมึงปืนแม่งก็โกงเกินมึงเติมกี่ล้านวะเนี่ยเฮ้ย
ฟ้า ฟ้า ฟ้าไอ้สัตว์
ไอ้ปอมันอยู่สีฟ้าเหรอ แป๊บนึงนะ ฮัลโหลปอดมันอยู่สีอะไร อ้าวชนะแล้วเหรอ ฆ่าไปสองคิวเอง
เออ
มึงอยู่สีอะไรวะ
ฟ้าฟ้า
ฟ้า
ไอ้สัส
ไอ้เกมเกมต่อไปว่ามึงต้องอยู่สีเดียวกันกับกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูแพ้
ก็ชนะครับ อุ้ยอินเทอร์เน็ตดูไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวออกแป๊บ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี
อยู่ฟ้ากูอยู่ฟ้า
แป๊บนึงเดี๋ยวกูออกจอยมึงเข้าไปใหม่เมื่อกี้เน็ตไม่ดีหลุด จอยเข้าไปแล้ว <coughs> มึงเล่นไปก่อนเดี๋ยวกูจอยแป๊บ เฮ้ยอยู่สีเดียวกันกับกูอ่ะ
มึงอ่านคอมเมนต์ไลฟ์สตรีมดูดิ
ไอ้ปลด ไอ้ปลดกูอยู่สีเดียวกันกับมึง
สีฟ้า
โอ้ยเวนเอ้ย ฮัลโหลไอ้ปลดได้ยินได้ยินได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
มีอยู่สีฟ้าใช่ไหม อุ้ยเล่นมีดดีกว่าแม่งปืนแม่งไม่ถนัดเลย
ใช่
โอ้โอ้ เออฮะ แม่งมีคนจะเล่นด้วยมันก็แอดกูมาดิ ไอ้โปรดมึงเงียบจังวะเฮ้ย
เฮียกูวิ่งเล่นเหรอ
<laughs> มึงเงียบจังวะเฮ้ย
อะไรอะไร อะไร
เวนเอ้ยนี่ไงหัวแตกไปดิเออควยเฮียยิงเพื่อนกูเวนเอ้ย
เกมนี้กูไม่ ทำอะไรเลยกูวิ่งเล่นอย่างเดียว
มึงก็ไปหาคนยิงบ้างสิครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟุกเดี๋ยวไอ้ฟุกมันยังเรียนอยู่เลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันก็มา โอ้ว้าว what the fuck ปืนเทพทูก็แรงเกินไปนะ ที่กูที่ที่กูเล่น Free Fire ไม่ได้เพราะไอ้ปวดมันได้โหลด Free Fire อ่ะและกูก็เล่นกากด้วย โอ้ยกดวิ่งดิเฮ้ย ไอ้บอดไม่ยอมโหลด Free Fire กูอุตส่าห์ส่งคลิปที่สอนโหลด Free Fire ไปให้แล้วไอ้เหี้ย กูเลยต้องมานั่งเล่น Roblox กับมึง โอ้หลังเข้า what the fuck ไอ้บอดมึงเฮ้ยกูเห็นเอ้ยโปรดมึงอยู่ไหนวะนะฮะเอ้ยกูเห็นมึงแล้วไอ้โปรดอยู่ข้างหลังมึง โอ้ยโปรดตายหาไปแล้ว ฮัลโหลโปรดมึงเงียบจังวะ ฮัลโหลไอ้โปรดมึงเงียบจังวะเฮ้ยมึงไปตายที่ไหนไปเนี่ย วู้ฮู้
อะไรอะไร
มึงเงียบจังวะ ทำไมบักโปรดเงียบจัง
อะไร
มึง
อะไรไอ้สัส
<laughs> อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็แค่ถามเฉยๆว่าทำไมมึงเงียบเงียบ ทำไมมึงเงียบเงียบ ทีทีคองนี่ใครวะทีทีคอง
โหไม่ได้ยินเสียงกูเหรอ
ได้ยินได้ยินแต่ว่ามึงเงียบอ่ะ มึงชอบมันชอบเงียบไม่ไม่พูดเฮียอะไรเลยแต่ว่ากูได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเสียงกูเหรอโห
ได้ยินได้ยินมึงได้ยินกูปะเนี่ย เดี๋ยวกูเปิดเพลงแป๊บ มันจะได้ไม่เหงา เปิดเพลงแล้ว อุ้ยเชี่ยเอ้ย เอาแพ้แล้วอะไรวะ กากจังโอ้ ฮัลโหลโปรดมึงได้ยินเสียงเพลงวะ
แพ้ไอ้เหี้ย
<laughs>
ได้ยินได้ยิน
อยู่ขอบยึดฐานแป๊บ เฮ้ยกระสุนไม่ออก โอ้ควยกระสุนไม่ออก โอ้ไม่ไหวแล้วขึ้นทางดีๆแม่ง สวยแตก
เฮ้ยกูเห็นเฮ้ยโปรดเฮ้ยกูเห็นมึงแล้วโปรด
หมาหมู่อ่ะไอ้เหี้ย ฮัลโหลไอ้ปอด มึงได้ยินปะ
ได้ยิน
แล้วมึงได้ยินเสียงเพลงที่กูเปิดปะ กูกำลังฟังเสียงตัวเองสตรีมตัวเองอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ย ตัวเลย
เหลือคนดูหนึ่งคนกูก็จะสตรีม
ทีทีคองนี่ใครวะ
กูจะไม่รู้ไหมล่ะ
ได้ยินได้ยินแต่ว่ามึงเงียบ มันชอบมันชอบเงียบไม่พูดเงียบแต่ว่ากูได้ยินเสียง
ฮัลโหลโปรดมึงยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมึงเงียบจังวะ มึงหัดพูดอะไรสักบ้างดีบอกว่าบางพูดแบบด่ากูอะไรก็ได้อย่างเงี้ยบอกพ่อมึงตายเลยอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เออพูดอย่างงี้ดิไอ้เหี้ยมึงกูเหงาอ่ะเข้าใจปะ
โดนอย่างเดียวอ่ะ
โอ้จะแพ้แล้วจะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว หนึ่งคนหนึ่งคนกูก็จะสตรีมไปปวด เดี๋ยวกูมานะ
ไปไหนวะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วกูมาแล้วมาแล้วได้ยินเปล่า ตายหาเลยกู
อ้าวไอ้เอาไม่มีสีส้มเหรอ
เออใช่ทำไม
เอาไอ้กูสีฟ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ยิง
เอาเหรอ
ตายตาย
อ่าอยู่คนละสีกันแล้วจ้า โอ้ยเฮ้ยเอ้ยจะแพ้เนี่ยจะแพ้มึงไม่ได้ เอาเชี่ยทีมกูนี่หว่า ทีมสีฟ้าแม่งก็โหดเกิน
โอ้ยน่ะ
โอ้ยเกลียดตรงขึ้นตรงนี้ว่ะเฮ้ยกูต้องขึ้นให้ได้ เหลือเหลือรอยฟุกเดี๋ยวฟุกมันว่างมันก็เข้ากลุ่มโทรมาเองมั้ง โอ้โอ้เดี๋ยวพอฟุกมาไปเล่นแมปแมสซิตี้กันดีกว่า ไปเล่นล่ายิงตูดโจร
ตีละ
เออมามามาซิตี้กันมาซิตี้มาซิตี้ ออกออกเลยออกปลดออกปลดออกเลยได้มาซิตี้กัน เดี๋ยวกูเข้าเกมแป๊บเดี๋ยวมึงจอยกูมานะไอ้ปลด
เอากูเห็นมึงออฟไลน์อะ
อยู่ออฟไลน์แค่เรา ก็กดรีดิกูเข้ามาซิตี้แล้วเนี่ย เล่นเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะไอ้ปลดเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปไล่ยิงตูดโจรกัน
กดรีรัวเลยนะไม่เห็น
ออกเข้ามาดิ ไม่ได้เป็นเลือกเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะไอ้โปรด ไปไล่ยิงตูดโจร
กำลังจอยไป
ซูเปอร์ฮีโร่นะซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่อยู่อันไหนวะอันที่สองอันที่สามทำไมของกูเป็นขาววะ
อ้าวไอ้ที่แค่ทีเอง
เป็นโจรแล้วกันแม่ง เอ้ยเป็นตำรวจแล้วกันแม่ง ตำรวจทำอะไรได้วะ ไหนเดี๋ยวกูลองกดโทรศัพท์ดูดิ ตำรวจไม่มีรถ ฮัลโหลโปรด ฮัลโหลโปรดอ่าโปรดเงียบอีกละ
โอ้
มึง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 เป็นไรวะ ตำรวจเหรอ
ตอนนี้ตำรวจ
ฮีโร่
โคตรเยอะ
เฮ้ยมีคนจะแหกคุกว่ะ ไอ เอ้ยโจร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  จับไปซะ ฮัลโหลไอ้โปรด
โหลได้ปะ
ได้ยินดิมึงมึงอยู่ไหนน่ะ
เรียนบอม
ได้ยินมึงอยู่ไหน ยิงเฮลิคอปเตอร์พังแม่งเลยของใครวะอ๋อของไอ้โปรดเหรอไอ้โปรดรอกูด้วยมารับกูก่อน รับกูก่อน วนเฮลิคอปเตอร์มารับกูที่สถานีตำรวจกัน สวย ไปไปไปขับเฮลิคอปเตอร์กัน
เอาไอ้กูมาแล้วเหรอ
ฟุกเหรอฟุกมาแล้วเหรอ ฟุกยังไม่มา
โหลออมมึงอยู่ไหนวะ
เขาอยู่ข้างหน้ามึงไงเห็นมึงเห็นกูปะ เฮ้ยว่าเปลี่ยนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดีกว่าเว้ย
ไอ้กูไม่งมาได้แล้วแต่แม่งไม่มาเล่นกับพวกเรา
ใช่เหรอ มันมันอยู่ในเซิร์ฟเราเดียวกับเราเหรอ เราไม่อยู่นี่เป็นฮีโร่กันเป็นฮีโร่กันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฮีโร่กัน ไปเลือกเป็นเป็นอะไรดีเนาะ
อ๋อเดี๋ยวกูจะปล่อยโจรออกไปแจก
เออ กูเป็นตัวอะไรวะตัวอะไรมันบินได้วะไอ้โปรด
มาที่ฐานมาที่ตรงตรง เฟซบุ๊กจะแจกเฮลิคอปเตอร์ให้โจรหนี
อ่าฮะเฮ้ยแป๊บนึงนะ ทางออกอยู่ไหนวะนั่นอะ เชี่ยเท่ ไหน
พาโจรหนีไหมพาโจรหนี
เขาเป็นเขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ วิ่งบนน้ำได้ จ้อ อ้าวปีนเฮียปีนบันไดไม่ได้ซุปเปอร์ฮีโร่เฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูมี หมาด้วยหมาที่ตู่
ปืนพี่โลไม่มีพลังอะไรเหรอวะ
โอมดูชื่อหมากู
แป๊บแป๊บแป๊บกูหายังกูยองนี่กูหลงอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวฝ่ายทำหาอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชวนไอ้ฟุกมาแป๊บ ออกออกเปลี่ยนแมเปลี่ยนแมปเพอแมสซิตี้มันไม่หนุกอ่ะไม่มีไอ้ฟุกอ่ะ ออกก่อน
เล่นไม่ได้แล้ว
เออ